กรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เนี่ย คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนก็จะมีโครงสร้างดังนี้นะครับวงเล็บกไก่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองนายกที่ได้รับมอบหมาย เป็นประธานกรรมการนะครับ ขอไข่ท้องถิ่นจังหวัดเป็นกรรมการคอควายผู้แทนส่วนราชการที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดไม่เกิน2คนนะครับผู้ว่าราชการมอบหมายใครก็ได้นะครับไม่เกิน2คน งองูผู้แทนประชาคมที่นายกอบจ.คัดเลือกไม่เกิน3คนนะครับ วงเล็บจอจานปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการ วงเล็บฉอชิงหัวหน้าหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ได้รับมอบหมายจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนไม่เกิน2คนเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ตรงนี้ในส่วนของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ต่อมาเรามาดู อำนาจหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับในข้อ10เนี่ย หน้าที่ก็คือในวงเล็บ1มีหน้าที่นะครับคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย มีหน้าที่นำรายชื่อของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่สำรวจโดยหน่วยงานของรัฐ และก็รายชื่อประชาชนที่ยื่นลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ นะครับเพราะฉะนั้นจะมาจาก2ส่วนเลยนะครับก็คือไปสำรวจโดยหน่วยงานและประชาชนที่มาลงทะเบียนเนี่ยนำเสนอต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสถานที่กลาง มาใช้ในการพิจารณาช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบนี้นะครับ หน้าที่ในข้อที่2ก็คือประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามข้อ1โดยจะต้องปิดประกาศเอาไว้ให้ทราบไม่น้อยกว่า15วัน หากไม่มีการคัดค้านก็ให้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไปได้ เว้นแต่กรณีที่จำเป็นเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้สามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือได้โดยที่ไม่ต้องรอให้ครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวก็ได้นะครับ ปกติเนี่ยต้องติดประกาศไม่น้อยกว่า15วันนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีเร่งด่วนนะครับก็ไม่ต้องรอครบ15วันก็ได้นะครับ วงเล็บ3ก็คือมีหน้าที่ในการรายงานผลการพิจารณาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับ วงเล็บ4เนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และก็เป็นธรรม วงเล็บ5มีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบนี้ ตรงนี้คืออำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ